โอ้ย หาฟืน หาฟืนแต่มาแต่โคกนักแท้ๆพี่น้องเอ้ย หาฟืน ฝนมันตกทุกมื้อนี่หาเก็บฟืนเอาไว้นี่เอาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ้ยเนาะหาฟืน บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้หาหักฟืนในเลาะโคกเลาะป่านี่จะเอาไปไว้หุงข้าวจะเอาไปไว้ต้มปลาต้มเอาจะเอาไว้คั่วพริกก่อนหาฟืนยากโพด โอ้ยอากาศดีแท้ๆกว่าย่างมาหาฟืนนี่ โอ้ยเนาะ มันเป็นจั่งใดน้อฝนอยู่มื้อนี้จะตกอีกบ่น้อนี่หาฟืนก็หายาก มองมื้อใดก็ตกมื้อใดก็ตก เฮ็ดจั่งใดแบบนี้ โอ้ยคนหาฟืนหาเช้ากินค่ำมันก็ลำบากเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด เฮ้ยนี่อยู่ร่มสักหน่อยก็เดี๋ยวสิย่างต่อ โอ้ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอยังหลอนทุกคืนแม่เสียงดีซะนะ หลับตาที่ไรอยากนอนไม่ยอมตื่น <laughs> ทุกค่ำคืนเจอเธอ ปลายฟ้าไกลโอ้โหหูจักนักแล้วนะยายอารมณ์ดีแท้หาฟืนไหม อยากบอกว่าเธอรักเธอ อุ้ย ฝากไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวตาถามหา เดี๋ยวตาจะถามหา ไปเอาฟืนยามใดเอายากเอาซาแท้ยายว่าแม่นไปลงโคกลงป่าหรือบอกตาว่า มัวแต่ไปเฮ็ดหยังอยู่หรือว่าไปหาผู้บ่าวว่าซั่น <laughs> ผู้บ่าวอยู่ไส หาทำพันก็บ่มีดอก โอ้ยไปบ้านก่อน ตาจะถามหาไปทางไหนล่ะ เอ้ยเนาะ อยากกระซ่ากับฟืนแท้เนาะ โอ้ ได้ยินเสียงรถไอติม <laughs> อุ้ยพอดีเลยเดี๋ยวได้ยิน เลาะนี่มีทางผ่านอยู่เนาะ ยายก็ได้ยินเสียงรถไอติมเดี๋ยวยายจะไปซื้อไอติมก่อน กำลังหิวพอดีอากาศร้อนพอดีเด้อมื้อนี้พี่น้อง เอาฟืนวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปซื้อไอติมจักคราวก่อนปีกปีกปีกมารถไอติมโอ้ยเดี๋ยวเอาฟืนไปไว้ก่อนจักคราวนั่งกินไอติมก่อน เป็นตาแซ่บโอ้ยมันร้อนเนาะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย หาฟืนมาก็ฮ้อน พอดีเสียงรถไอติมมันมาเนาะ อยากกินของเย็นๆเนาะอากาศเริ่มร้อนอ่ะ โอ้ย พอดีได้ไอติมมา เฮ้ย แดดร้อนอีหลีเด้อวันนี้มันเอาอกเอาโอ้ยฝนคือสิตกว่ะโอ้ย มดแดงก็มีนี่ กินไอติมก้อนบัดนี่ ไหนล่ะ โอ้แต่แซ่บแท้เนาะ ใส่ช็อกโกแลตนำ อืม กินไอติมดีกว่า โอ้ยมาพี่น้องกินไอติม กินไอศครีมนำกันเด้อ เฮ้ยฮ้อนๆแบบนี้แซ่บซะแล้วเนาะนี่ มีมีเม็ดจากด้วยนี่เม็ดจาก ใส่ช็อกโกแลต เออ อืมแซ่บอยู่เลยล่ะ เบ็ดเด็ดมันต้องกินอย่างนี้แหละอันนี้เม็ดจาก อืม <laughs> หมดกะไม่ยังกับมือ อืม มดแดงหลายแท้ คนไม่มีแขวเนาะจะเอาใส่ให้มาให้เฮ็ดหยัง มามามากินไอศครีมกินไอติมนำกันเด้อ อืม มดแดงกัดยาย อืมแซ่บ มดแดงหลายหลายเด้อ โคกปลาเนี่ย โคกปลาก็เลาะข้างทางมีรถขายดิมอีกต่างหาก อืม โอ้ยมดแดงหลายแท้อืมจะกัดหัวตาคนเนาะ โอ้ท่านกินอิ่มบ่นี่มดแดงกัดนี่ รีบกินไว้จะได้กลับบ้าน อืม มดแดงมดแดง อืมยามมีไข่กันนะแต่ไข่มันแซ่บเด้อมดแดง ว้ายกินไอติมดีกว่าไอติมนั่งกิน อืม อุตส่าห์ว่าสิอยากกินก้อยเห็ดขมเนาะมื้อนี้บ่ได้กินซ้ำกินไอติมแทน อุตส่าห์อยากกินเห็ดขมเฮ็ดจั่งใดสิได้กินเนาะฝนตกจั่งซี้เห็ดขมก็บ่ออกเนาะบ้านยายอยากกินอยู่อืมอืมเอาอืมมากินนำกันเด้อพี่น้องที่เที่ยงนี่ยายมาเอาฟืนมาเอาฟืนยังมาถึงบ้านเลย มันอยู่ข้างทางได้ยินรถไอติมมันมาเกลี้ยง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 มันมายายก็เลยเออนั่งกินไอติมก่อนพอมีแห้งพอได้มีพอได้มีแห้งหาบฟืนไปบ้านเนาะอืมแซ่บอืมนานๆกินก็แซ่บนิดหน่อยไอติมอืมมาเด้อโอ้ยใกล้สิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องหวยกันจิใกล้จะออกแล้วซื้อตัวไหนน้อหืมแซ่บเด้อเลยอืมโอ้ยแซ่บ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 เนาะอากาศมันร้อนหืมอืมอืมอืม <laughs> กินติดปากติดอิหยังคือปานเด็กน้อยแท้ยายหืมเม็ดจากมันก็แข็งตัวเนาะยายจะเอาแขวไหนแล้วยายก็ได้ตักไอติมใส่ให้ก็เอาแต่แนวถั่วดินจังสั่นเม็ดจากจังสั่นใครจะไปกินได้เออแซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องอืม ทุกมื้อลูกชิ้นมันมาเด้มื้อนี้มันบ่มาลูกชิ้นอ่ะ มีแต่มาแต่ไอติม อืม แซ่บอยู่เด้อ อืม ไอติมกะทิ อืม แซ่บ เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ อิ่มแล้ว กลับบ้านก่อนบัดนี้ โอ้แซ่บเนาะ รอมาเนี่ยฝนจะตกอีก เห็ดก็บ่ออกเอ้ยเห็ดขมเห็ดยูคามันคือบ่ออกบ้านทางอื่นเขาคือเห็ดมันออกดีแท้ บ้านยายคือบ่มีเห็ด มีแต่อยู่ตลาดเห็ดฟางเห็ดเข็ม <laughs> คนนึงอยากกินเห็ดป่าป่าเนาะมันมีแต่เห็ดฟางเห็ดเข็ม เห็ดอิหยัง เต็มในตลาดอู้ยมันบ่อยากเนาะมันอยากกินแบบของป่าป่าเนาะพี่น้องจะว่าบ่เออกินของป่าป่ามันแซ่บเด้ มันบ่ได้กินแล้วมันแรงเนาะ ทางนี้มันเห็ดมันบ่ค่อยออก เออ เดี๋ยวหาฟืนไปบ้านก่อนยังบ่ฮอดบ้านสักเทื่ออยู่เนาะพี่น้องเออไปก่อน <laughs>